เล่นเกม เอ่อ Call of Duty บายบาย โอเค ผมมาละ เอาเลย เอ้ย ตกลงสิ ติดตั้งแล้วไปต่อ มา ผมมาแล้วตอนนี้ ผมไม่เอา ไม่เอา มา ผมมาแล้ว นี่มันจะมาเล่นโชว์นะ มีโหมดซอมบี้ด้วย นี่คืออะไรอ่ะ ไม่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 ผมจะเอาเล่นโหมดนี้ โอ้โห โหมดนี้ โหมดใหม่ว่ะ รู้สึกว่าดังมากเลยครับ บอกเลยว่ายิงกันโคตรนัว ผมต้อง skip ตอนนี้แล้วล่ะ เพราะมันนานมาก อ๋อนี่ ผมกลับมาที่โหมดนี้แหละ ขอไปเปลี่ยนปืนก่อนนะ skip เลยครับ โอเค ผมมาแล้ว รู้สึกว่ามีอาวุธอันใหม่ ติดตั้งเลย นี่ปืน ปืนอะไรนะ ปืน shotgun เฮ้ย ได้แล้ว เอานี่ โอเค ผมมาละ ผมจะพร้อมบวกทันที บวกทันที บวกหมดไม่สนนะบอกให้ วันนี้ไม่น้องผมไม่มาเล่นด้วยนะ วันนี้ผมเล่นคนเดียวนะครับ มีคนไทยที่เล่นกับผมนะครับ ผมเนี่ย นี่ผม เร็ว โอเค สถานที่เดิมนะครับ มีซากเครื่องบิน มีพวกเรา อันนี้ผมนะครับ
ลุงคิดว่าแม่ผมลุงว่า
ผมต้องปิดเสียงแล้ว เพราะว่าพวกนี้มาคุยกันได้ ปิด ตอนนี้ผมก็ไม่ได้ยินแล้ว
ลุงจะบอกว่ามาโก้ ใช่ไหม
ยิงเลย เดี๋ยวทุกคนครับผมมาแล้ว
ลุงจะบอก
ยิงเลย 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 แตกหนึ่งครับ แตก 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 แตกสองครับ แตกสอง แตกสาม เดี๋ยวผมขอใช้ชาร์จกระสุนก่อน โอเค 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 แตก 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 มาแล้ว มาแล้ว ยิงเลย หวัดดี ว่าไง ว่าไง มันมาแล้ว แตกหนึ่งครับ แตกหนึ่ง อุ้ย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 ยาอุ้ยยา อุ้ยโอ้โห เต็มเต็มเต็มหน้าเลยครับ ยิงคนนี้ก่อน ยิงคนนี้ก่อน แตกหนึ่งครับ แตกหนึ่ง อือหือเกือบตายแน่ นะเอานี่มา เออ ผมตาย เอาไหม ไป อ่ะมันจะใช้ปืนพกนี่แหละ ผมก็ไปแต่งอาวุธมาเพิ่มเติม จะเป็นสายโอเค ว้าว แตกครับแตกแตกแตกเดี๋ยวผมไปเอาปืนสักอันหนึ่งก่อน อ่ะเอาปืนที่อยู่ใกล้ใกล้ใกล้ตัวที่สุด เอาปืนที่อยู่ใกล้ตัวที่สุด แตกครับแตกโหรู้สึกว่าปืนหนักมากๆเลย โอ้โห รู้สึกว่าปืนนี้มันโคตรหนักเลยครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนปืนเปลี่ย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 น เฮ้ยมา มาดิ ผมจัดการไปแล้ว ปืนพกผมก็ทิ้งไปแล้ว แตกแตกแตกครับแตกแตกแตกมันมามันล้อมผมแล้ว เออผมตาย อืมเหลือดีไกลอ่ะผมสคริปต์ก่อน อ่ะมันจะใช้ปืนพกนี่แหละ ตัวกระสุน อืมรู้สึกว่ากระสุนมันน้อยมากๆเลย เฮ้ยสวัสดี สวัสดี แตกหนึ่ง มาแล้วครับแตกหนึ่งแตกหนึ่งครับ ไปครับเดินหน้าไปครับ มันมาแล้วมันมาแล้วยิงเลย ผมจะเล่นสองรอบแล้วผมผู้ชมดูเลยครับแล้วผมจะปิดคลิปเลยเดี๋ยวคลิปมันจะนานเกินนะครับ ป๊อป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 อืมมันจะตายเนี่ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยไอ้ยาแกแกอืมอืม เรียบร้อยครับชนะแล้ว ผู้ชนะคือผมผมเป็น เอ็ม วี พี เป็นไงผมโหดไหม ผมว่าผมไม่ต้องดูหรอกผมสกิปเลยก่อนมาละแต่ผมเก่งไหม เอาก่อน โอ้ผมเลเวลสอง ได้ระเบิดนะครับผมได้ระเบิด เดี๋ยวจะเอาระเบิด ผมขอไปเปลี่ยนอาวุธก่อนนะครับ สกิปเลยครับไปผมมาละ นี่รอบสุดท้ายแล้วนะครับไป เริ่มกันเลย ตอนไหนที่มันนานนะผมก็จะตัดตรงนั้นออกนะคะ มีแต่พวกคนไทยทั้งนั้นเลย ผมเลือกเลือกแล้วกัน โอเค เอ่อ ปิดเสียงมาแล้วนะครับ เพราะผมอยากคุยเปลี่ยนหลุดเอา เปลี่ยน ไปแล้วครับดูเลย เลย มาแล้วครับ มาแล้วยิงเลย แตกครับแตกหนึ่ง อุ้ยชาร์จก่อน มาชาร์จก่อนครับ มาแล้ว ยิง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 ดีวะ แตกหนึ่งครับแตกหนึ่งแตกครับแตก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  แป๊บนึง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  แตกหนึ่งครับแตกหนึ่ง เดี๋ยวนะกดอี เอื้อผมตาย Rocket Launcher มา มันเหมือน Rocket Launcher ในเออในซีรีส์ Skibidi Toilet มากๆเลยครับ นี่แตกหนึ่งครับแต่ผมจะหา พวกที่เป็นหมู่หมู่ก่อน อืม ไม่โดนครับไม่โดนเลย ก่อน กระสุนไม่มีแล้ว กระสุนแทบจะไม่มีแล้วครับตอนนี้ ต้องพึ่งเจ้านี่เอาต้องพึ่งอาวุธระยะประชิดเอา นะครับโอเค อือหือ จากกระสุนนะครับ ไงจ๊ะไม่รอดอยู่ดี เดี๋ยวจะคุมตรงนี้ไปเอง แล้ว โอเคแตกหนึ่งครับแตกหนึ่ง ปล้นของเลยปล้นของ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  ไปยิงไป แต่ ขอ sniper หน่อย แตกหนึ่งแตกหนึ่งครับ แตกหนึ่งแตกสองครับ แตกสอง แตกสามยังยังไม่โดนครับ ยังไม่โดนยังไม่โดนแตกสองแตกสี่ครับ แตกสี่ เออผมตาย โอ้ยเนี่ย ผมต้องลงระหว่างทางละ เอ๊ะตรงนี้เลย เยอะสุดๆ ตุ้มเลยระเบิดตุ้มตามปากกระดาปากกระดีไม่โดนครับ เอากระเชิญมาเลยครับ อืม รู้สึกว่ามันหนักอ่ะ ผมว่าผมถือนี่ธรรมดาดีกว่า วิ่งเร็วดี เรียบร้อยครับ เรียบร้อย เป็นไง ชนะ ผมชนะ เอ็ม วี พี ก็คือผมเลยแหละ เดี๋ยวผมจะให้ดูคร่าวๆนะ นี่ผมตึงเป็น sniper ตัวตึงสไนตัวตึงแห่งความเป็น sniper นะครับ ตัวตึงแห่งความเป็น sniper นะครับ เป็นไง เยี่ยมมาก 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 ผมกดเยี่ยมให้ด้วย ผมใช้ปืนเลยนะ รู้สึกว่าปืนนี้มันก็โหดเหมือนกันนะ โอเค ผมรับของก่อน โอเคครับตอนคลิปนี้ก็ไปเรื่อยๆกันนะครับ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ คลิปหน้า เออ Roblox ก็จะมากำลังจะมาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลง ไม่รู้จะวันไหน ตอนนี้ก็ผมก็ต้องลาไปก่อนนะครับ บาย เจอกันครับ